สวัสดีเพื่อนๆชาว Gunnerขยี้ข่าวทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับสโมสรอาร์เซนอลที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้เป็นนะอันหอมหวานนะครับผม London is Red นะฮะในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอาร์เซนอลก็บุกไปเชือดคอไก่นะฮะ ทีมเพื่อนบ้านของเราด้วยสกอร์2-0 โดยการยิงของทาง บุโยซาก้ายิงถลับทางเซชินยงโยริสปัดไม่ออกนะครับผมก็กลายประตู own goal ของผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศส รวมไปถึงการยิงไกลสุดสวยอย่าง มาร์ตินโอเดนการ์ดครับผมกัปตันของเรานะฮะก็บุกไปชนะด้วยสกอร์2-0ครับก็ถือได้ว่าสำหรับผมตอนนี้บินสูงมากๆครับผม หลังจากที่ชนะทางสเปอร์ได้แล้วนะครับแล้วก็ทางแมนซิตี้นั้นก็แพ้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปบุกไปแพ้ด้วยสกอร์2-1ทำให้อันดับตารางคะแนน premier league ตอนนี้ผมอาร์เซนอลแข่งไป18เกมมีอยู่47คะแนนทิ้งห่างแมนซิตี้อันดับ2 8แต้มครับทิ้งห่างแมนยู9แต้มนิวคาสเซิลก็9แต้มเช่นเดียวกันถือได้ว่าอาร์เซนอลผมตอนนี้ฟอร์มโหดเหลือเกินครับ หลังจากที่แฟนบอลอาร์เซนอลทั่วโลกเนี่ยอยากจะเห็นฟอร์มการแข่งขันที่ดีมากๆในเกมบุกไปเจอสเปอร์เพราะว่าอย่างเราทราบกันดีครับผมอาร์เซนอลก็ผิดหวังในดีลของทางมิคาโล มูดริกครับหลอกให้รักแล้วจากไปไม่รู้ปั่นกระแสทำไมบอกว่ารักอาร์เซนอลอยากมาอาร์เซนอลนักหนาแต่โดนทางเชลซีทุ่มซื้อทุ่มค่าเหนื่อยไปให้ทางมิคาโล มูดริกก็เปลี่ยนสีทันทีครับจากลอนดอนสีแดงกลายเป็นลอนดอนสีน้ำเงินครับผม ก็ เราจะมาพูดถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของดีลของทางมิคาโล มูดริกกันครับว่าอาร์เซนอลนั้นทำถูกหรือเปล่าโปรเจกต์ที่อาร์เซนอลวางไว้ว่าจะดึงปีกสัญชาติยูเครนรายนี้เข้ามาร่วมทีมครับ หลังจากจบเกมครับผม ก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ นักเตะ สันดานไม่ดีสันดานถอยอย่างทางริชาร์ลิซอนครับหลังจบเกมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนักหนานะฮะมาหาเรื่องอารอนแรมสเดล มีแฟนบอลสเปอร์บางคนครับผม โดดถีบเต็มกลางหลังของทางอารอนแรมสเดลตามวิดีโอที่ผมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะฮะคือป่าเถื่อนถอยเหลือเกินครับผมแต่เกมนัดนี้ขอชื่นชมมิเกล อาร์เตต้าผมที่มาดึงอารอนแรมสเดลกลับเข้ามาสู่กลางสนาม แม้กระทั่งการควบคุมอารมณ์ของ กานิชาก้า ตัวตึงของเราอีกคนหนึ่งครับผมกานิชาก้าเนี่ยพยายามจะวิ่งเข้าไปห้ามไปถามว่าทำไม ริชาร์ลิซอนหรือแม้กระทั่งแฟนบอลสเปอร์เนี่ยทำแบบนี้ก็โดนอาร์เตต้าห้ามไว้ครับผมมิเช่นนั้นเนี่ยหากมีเหตุการณ์ตะลุมบอลเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะโดน FA สอบสวนอีกแล้วครับท่าน สอบสวนอะไรหนักหนาก็ไม่รู้ครับผมสอบสวนอาร์เซนอลตั้งข้อหาทีมอาร์เซนอลที่ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของนักเตะได้มีนักเตะบางคนไปประท้วงผู้ตัดสินในเกม ที่เราเสมอทาง นิวคาสเซิล 0-0 ในเกมที่บุกไปชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ด 3-0 ในช่วงสัปดาห์ก่อนครับ ก็ถือได้ว่านักเตะอาร์เซนอลหลายๆคนก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีนะฮะรวมไปถึงผู้จัดการทีมของเราก็ถือได้ว่าทำหน้าที่ในการควบคุมนักเตะได้เป็นอย่างดีครับ ก็ไม่รู้แล้วชายซอนมันเป็นบ้าเลยนะฮะเพราะว่าหลังจบเกมออกมาสัมภาษณ์ว่าผมก็ต้องขอโทษนักเตะอาร์เซนอลด้วยผมไปบ่นกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ว่า สำออยล้มง่ายเกินไปเล่นถ่วงเวลาไปบ่นกาเบรียลมาเยสไปบ่นอารอนแรมสเดลที่ไปดีใจต่อหน้าแฟนบอลสเปอร์เอ้า ก็กูเล่นอยู่ฝั่งแฟนบอลสเปอร์ไง ว่าข้างหลังเนี่ยอารอนแรมสเดล เล่นอยู่หน้ากองเชียร์สเปอร์และนี่ก็คือบ้านของทีมสเปอร์ด้วย แฟนบอลสเปอร์ก็เยอะอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่แปลกครับผมที่จะแสดง ความรู้สึกที่รับชัยชนะบุกมาชนะสเปอร์ได้จะให้ร้องไห้ยังไงครับผม มาชนะสเปอร์ได้ถึงถิ่น2-0 3ฤดูกาลหลังเนี่ยอาร์เซนอลไม่สามารถมาบุกชนะสเปอร์ได้เลยนักเตะแสดงอาการดีใจก็เป็นเรื่องปกติครับผมแค่ยิ้มเฉยๆนะฮะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมไม่รู้ว่าแฟนบอลสเปอร์รายนั้นจะโดนแบนไปกี่นัดหรือแม้กระทั่งที่ชายซอนนั้นจะโดนทาง FA สอบสวนหรือเปล่าครับผมก็มีฉากจังหวะการผลักการจิ้มตาอารอนแรมเซลด้วยนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปว่าทาง FA นั้นจะลำเอียงหรือเปล่านะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ จบจากประเด็นหลังจบเกมนะผมไปดูข่าวเกี่ยวกับทางมิคาโล มูดริกครับก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะผมหลังจากที่ย้ายมาร่วมทีมลอนดอนสีน้ำเงินจากทางเชลซีด้วยค่าตัวมหาศาลนะครับ add-on รวมทุกอย่างครับผมการย้ายทีมครั้งนี้สูงถึง100ล้านยูโร ตอนแรกครับผมอาร์เซนอลก็ยื่นไปแล้วเป็นเงินที่การันตีประมาณ70ล้านยูโรแล้วก็มีการบวกโบนัสเพิ่มอีก 20-25 ล้านยูโร ก็เฉียด100ล้านยูโรผมประมาณ95ล้านยูโรแต่ทางชาตาหนึ่งก็มองว่าไม่เอาอยากให้เกิด bidding war เกิดขึ้นก็เลยมีทางเชลซีร่วมมาแจมเชลซีอยากให้เราทราบนี้ผมก็เป็นทีมเงินถุงเงินถังอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็อยากได้เท่าไหร่เรียกร้องมาท็อดโบลี่พร้อมทุ่มให้ก็เลยทุ่มไปจำนวนสูงถึง100ล้านยูโรแต่สำคัญ detail สำคัญเขาบอกว่าอาร์เซนอลนั้นยื่นค่าเหนื่อยให้กับทางมิคาโล มูดริก ที่ทางอาร์เตต้าทางบอร์ดบริหารทางอีดูมองว่าเหมาะสมสำหรับนักเตะอายุเพียงแค่22 ปีแล้วก็ตัวนักเตะนะครับผมก็ไม่ได้พิสูจน์อะไรมากมายในการเล่นนะครับอาจจะมีฟอร์มดีๆโดดๆเด่นๆในช่วง ที่เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับชาตาโดเน็ต ก็เลย จ่ายเงินค่าเหนื่อยประมาณ 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่เชลซีก็ป๋ากว่านะฮะโอเคพร้อมเกทับอาร์เซนอลจ่ายให้มิคาโล มูดริกสูงถึง 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันนี้ก็ ไม่ว่านักเตะครับผมแต่ผมมองว่าทำไม นักเตะต้องมาปั่นกระแส ว่าอยากย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลชื่นชอบอาร์เซนอลอาร์เซนอลเป็นทีมที่มีโค้ชระดับโลก top coach อยากย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลให้บทสัมภาษณ์กับภรรยาของทางชินเชนโก้ว่าหากเลือกได้เนี่ยอาร์เซนอลมีการติดต่อทาบทามอยากดึงเขาเข้าไปร่วมทีมเนี่ยเขาไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอนทีนี้พอเงินมาผ้าหลุดใช่ไหมครับ หลายฝ่ายหลายกระแสก็มองว่าอาจจะเป็นการรวมหัวกันระหว่างเอเย่น ชาตาโดเนตแล้วก็มิคาโลโมลิกในการปั่นราคาตัวนักเตะให้แพงขึ้นมากกว่าเดิม คือปล่อยแน่นอนครับผมชัตตาโดเนตพร้อมปล่อยแต่อยากให้มีการ bidding war เกิดขึ้นซึ่งแนวทางการนำทีมในการดึงตัวนักเตะของทางอาร์เตต้าแล้วก็เอดูนั้นมีความชัดเจนนะครับว่าเขาจะไม่ยื่นมูลค่าที่สูงเกินความเป็นจริงไม่ได้บ้าไปตามราคากลไกการตลาดนะครับผมหากเขามองว่านักเตะคนนี้เหมาะสมราคาเท่าไหร่เขาก็จะมีการตั้งราคาไว้ในใจแล้วนะครับอาจจะมีการเพิ่มขึ้น เล็กน้อยแต่คงไม่เป็นการทุ่มซื้อนักเตะแบบค่าบ้าคลั่งอย่างทางเชลซีตอนนี้ที่กำลังทำอยู่นะครับ ทางโรมาโน่ออกมายืนยันชัดเจนครับว่าแนวทางการดึงนักเตะของทาง arsenal นั้นชัดเจนมากๆในช่วง2ปีที่ผ่านมาแล้วจะไม่พยายามที่จะไป bidding war สู้กับใครนะผมหากราคามันเวอร์แพงเกินไปแพงเกินจริงเนี่ย arsenal พร้อมถอยจากดีลนั้นครับไม่ว่าจะเป็นดีลของทางวลาโฮวิชราฟินญาหรือแม้กระทั่งลิซานโดมาร์ติเนสซึ่ง3ดีลนี้นะผมอันนี้ไม่เกี่ยวกับการ bidding war นะฮะ arsenal อยากได้นักเตะ3คนนี้จริงๆแต่3นักเตะ3รายชื่อนี้นะผมไม่ว่าจะเป็นทางวลาโฮวิชราฟินญาลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยมีทีมในใจอยู่แล้วลาโฮวิชเนี่ยอยากไปทางยูเวนตุสก็ได้ไปสมใจอยากราฟินญาอยากไปบาร์เซโลนาลิซานโดมาร์ติเนสอยากไปแมนยู arsenal ก็ต้องมี ตัวเลือกหมายเลข2เสมอนะครับไม่สามารถคว้าวลาโฮวิชเข้ามาร่วมทีมได้แล้วเนี่ย arsenal ก็ไปดึงตัวนักเตะทางกาเบรียล เจซุสเข้ามาร่วมทีมไม่สามารถดึงราฟินญาเข้ามาร่วมทีมได้แล้วเนี่ย arsenal ก็รอที่จะคว้าตัวปีกคนใหม่ ซึ่งก็มีการติดต่อทาบทามตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็คือมิคาโล โมริกหน้าหนาวนี้ก็อยากได้มิคาโล โมริกแต่นักเตะเลือกไปเชลซีก็ไม่ว่ากันอาจจะมีการพยายามที่จะหาเบอร์2อยู่ครับผมณขณะนี้ส่วนนักเตะอีกคนนึงอย่างทางลิซานโดมาร์ติเนส arsenal อยากได้มากๆแมนยูก็อยากได้เช่นเดียวกันแต่ตัวนักเตะนั้นอยากย้ายไปร่วมเล่นกับทางเอริกเทนฮากอยากกลับไปร่วมงานเก่ากับโค้ชของเขาก็ย้ายไปแมนยู arsenal ก็ไม่พยายามที่จะ bidding war ผมไม่ได้ลิซานโดมาร์ติเนส arsenal ก็คว้านักเตะทางอเล็กซานเดอร์ชินเซโก้ซึ่งถือว่าเป็นนักเตะที่สุดยอดมากๆในค่ำคืนวันที่ผ่านมาครับ ทีนี้ผมมันก็มีประเด็นเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะจากทางโรมาโน่อัปเดตนะครับว่า arsenal นั้นตอนนี้กำลังพยายามให้มองหานักเตะในตำแหน่งตัวรุกเข้ามาร่วมทีมเช่นเดียวกันหลังจากที่พลาดคว้าตัวในการเซ็นสัญญาดึงตัวมิคาโล โมริกเข้ามาร่วมทีมแต่ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อทาบทามนักเตะคนไหนนะครับซึ่งทางเอเย่นของตัวนักเตะหลายๆคนเนี่ยก็พยายามเสนอรายชื่อนักเตะที่พวกเขาดูแลอยู่ให้ arsenal พิจารณาแต่ตอนนี้ arsenal ก็กำลังคิดวิเคราะห์นะครับว่าจะเอาคนไหนเข้ามาร่วมทีมดีนะครับเรื่องอย่างนี้ต้องใช้เวลาครับผม แต่สิ่งที่เห็นแล้วก็สิ่งที่ดีที่เรามองดีของทางมิคาโล โมริกก็ทำให้เรารู้ว่า arsenal เป็นทีมที่มีเงินนะฮะ ทุ่มซื้อนักเตะคนเดียวเกือบ100 ล้านยูโรเนี่ยไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยๆครับผมสำหรับทีมอย่างทาง arsenal แสดงว่าบอร์ดบริหารของทาง arsenal โดยการนำของทางจอร์จ เควนเก้สแตนโคเก้นั้นเชื่อมือแล้วก็ สนับสนุนการทำงานของทางมิเกล อาร์เตต้าอย่างเต็มที่ครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นใครครับผมแต่ล่าสุดนะครับ ก็มีข่าวเปิดเผยว่าอาร์เซนอลผมอาจจะติดต่อทาบทามหวนไปดึงตัวราฟินญ่าเอดูมีการต่อสายตรงไปคุยกับทางเดโก้เอเย่นของทางราฟินญ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วสอบถามความเป็นไปได้ว่านักเตะนั้นจะสามารถย้ายทีมได้หรือเปล่าช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ซึ่งประเด็นตรงนี้ผมโรมาโน่ออกมาบอกว่าตัวนักเตะนั้น ไม่น่าจะย้ายทีมนะครับผมในตลาดหน้าหนาวนี้เพราะเขาเนี่ยยังคงมีความสุขดี ที่ลงเล่นให้กับทางบาร์เซโลนาและเราจะรอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ซึ่งก็น่าจะมีความเคลื่อนไหวในการดึงนักเตะคนอื่นเข้ามาร่วมทีมครับ ก็อยากให้เราทราบดีครับผมอาร์เซนอลมีแผน2เสมอนะครับไม่ได้ทางลาย่าครับผมผู้รักษาประตูที่อาร์เซนอลนั้นอยากดึงเข้ามาร่วมทีมจากทางเบรนท์ฟอร์ดฝีมือก็ดี ทางเบรนท์ฟอร์ดโกงค่าตัวมากเกินไปถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะประมาณ25ล้านปอนด์อาร์เซนอลมองว่าแพงเกินไปก็หันไปคว้าตัวอารอน แรมสเดลขึ้นมาแทน ได้ชิเซโก้เนี่ยอาร์เซนอลก็มีการติดต่อทาบทามดึงตัวลิซานโดมาร์ติเนสซึ่งไม่ได้ก็ไปได้ชิเซนโก้เข้ามาร่วมทีมแทนได้เห็นว่าแผนงานของอาร์เซนอลชัดเจนมากๆครับผมไม่มีเบอร์หนึ่งในแต่ละตำแหน่งที่พวกเขาอยากได้เข้ามาร่วมทีมเนี่ยก็ต้องมีเบอร์2เบอร์3อยู่แล้วนะครับมีการ list รายชื่ออยู่แล้วนะผมรอลุ้นกันนะว่าเราจะได้ใครเข้ามาร่วมทีมผมมองว่าอาร์เซนอลนั้นคว้านักเตะในตำแหน่งตัวรุกเข้ามาร่วมทีมอย่างแน่นอนครับตลาดยังคงเปิดกว้างอยู่ผมเหลือประมาณ15วันผมมองว่าน่าจะทันการนะครับ ลุ้นไปด้วยกันครับผมแฟนบอลอาร์เซนอลทั่วโลกครับ และทั้งหมดเป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับทางเบอร์ชอบในหาของข่าวผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับและวันนี้สวัสดีครับ London is red ครับผม